พายุฤดูร้อนพัดต้นไม้กิ่งหักโค่นทับรถยนต์เสียหาย หนึ่งคัน หลังคาบ้านเรือนราษฎรตำบลสระนกแก้วพังมากกว่า 20 หลังคาเรือน เมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาของวันนี้ เกิดพายุฤดูร้อนพัดอย่างรุนแรงในเขตอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด โดยเฉพาะเขตเทศบาลตำบลโพนทอง ซึ่งมีทั้งลมและฝนในเวลาเดียวกัน โดยพายุฝนพัดถล่มนานกว่า 30 นาที จึงค่อยสงบลง ทำให้บริเวณวิทยาลัยเทคโนโลยีพณิชยการโพนทอง ที่ตั้งอยู่หมู่ 16 ตำบลสระนกแก้ว อำเภอโพนทอง มีต้นหว้า และมีกิ่งขนาดใหญ่หักทับรถกระบะโตโยต้าสีบรอนซ์ทอง ทะเบียน กไก่ ตเต่า 1255 กาฬสินธุ์ เสียหาย นอกจากนี้ยังมีหลังคาบ้านเรือนประชาชนถูกพายุพัดหลุดออกจากตัวบ้านได้รับความเสียหายมากกว่า 20 หลังคาเรือน เจ้าหน้าที่ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลโพนทอง ได้นำเลื่อยยนต์พร้อมกำลังเข้าตัดต้นไม้ กิ่งไม้ที่ล้มทับรถ และกีดขวางการจราจร พร้อมนายอำเภอกำลังออกสำรวจความเสียหายเพื่อเข้าช่วยเหลือเยียวยาฟื้นฟูช่วยเหลือราษฎรต่อไป นิวส์ 24 สถานีประชาชน สุกันวลี สุวรรณ รายงาน